Let me see you try.
ยอดนักศึกษาใหม่ปี หกแปด ตอนนี้ทะลุ สามพันแปดร้อย กว่าคนแล้วครับ เย้ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศการรายงานตัวนักศึกษาใหม่รอบโควต้านะครับ สวัสดีครับไฟให้ไฟหน่อยครับวันนี้นะครับน้องมีความรู้สึกยังไงที่ได้เป็นตัวจริงของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ
ออมมีความภาคภูมิใจมากๆเลยค่ะ หนูอยากเรียนที่นี่มาก
วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องมากนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับอันนี้ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อมอสค่ะ
อันนี้ชื่ออะไร
ชื่อดาค่ะ โลจิสติกค่ะ
โลจิสติก
เหมือนกันค่ะ
อ่าครับสำหรับวันนี้นะครับมีความรู้สึกยังไงที่ได้เป็นตัวจริงของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามแห่งนี้ครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น
ดีใจค่ะ
อ่าดีใจนะครับ
คาดหวังว่าจะเจอเพื่อนใหม่
อ่า
เหมือนกันค่ะ ก็ฝากตัวกับรุ่นพี่ด้วยค่ะ
บ๊ายบายให้กล้องหน่อยบ๊ายบายสวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อคุณยิสาภูมิเนตรค่ะ
อยู่คณะอะไรครับ
อยู่คณะวิทยาการจัดการค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะอ่าอยากเจอเพื่อนใหม่ๆสังคมใหม่ๆค่ะ
อ่าอ่าชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อพีทค่ะ
อ่า
ชื่อมิวค่ะ
อยู่คณะอะไรบ้างครับ
เอ็ม เอส ค่ะ
อ่าครับ
การตลาดดิจิตอลค่ะ
ในฐานะรุ่นพี่นะครับก็ขอให้น้องๆทั้งสองคนนะครับมีความสุขนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องการเรียนนะครับบ๊ายบายให้กล้องหน่อยขอบคุณครับบ๊ายบายสวัสดีครับอันนี้น้องชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อบอลค่ะ ชื่อน้ำตาลค่ะ ไฟฟ้าค่ะ
อันนี้เป็นศิษย์เก่าจากที่ไหนกันครับ
วิทยาลัยเทคนิคพิจิตรค่ะ
อ่ามาจากวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรมาไกลเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปก็คงต้องเปลี่ยนเป็นเน็กไทเขียวกันแล้วนะครับน้องๆนะครับมีความรู้สึกยังไงกับมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ
เป็นที่ที่น่าเรียนมากค่ะ ก็มีรุ่นพี่ที่น่ารัก
อันนี้ชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อกันครับ
อ่าอยู่คณะอะไรครับ
อ่าคณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษครับ
ให้รุ่นพี่นะครับบอกสามคำให้กับน้องๆแล้วกันครับขอเชิญครับ
รักน้องมากครับ
อ่าเกินสามไม่เป็นไรแถมให้นะครับ
สำหรับวันนี้นะครับน้องๆก็จะได้โหลดแอปเด็กพิบูลนะครับสำหรับแอปพลิเคชันเด็กพิบูลนี้นะครับก็จะทำให้เรานะครับเข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆของมหาวิทยาลัยนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ทันสมัยตอบโจทย์ของคนรุ่นใหม่นะครับและรวมถึงกิจกรรมต่างๆนะครับและการสแกนเข้าร่วมกิจกรรมของทางมหาวิทยาลัยอีกด้วยครับ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้รับเลือกให้มาเรียนในคณะวิทยาการจัดการค่ะ
มีความรู้สึกยังไงกับมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะร่มรื่นน่าเรียนมากเลยค่ะ
อ่าอันนี้มีคนแนะนำมาหรือว่าตั้งใจจะมาเรียนที่นี่อยู่แล้วครับ
รุ่นพี่แนะนำมาค่ะ
นี่ก็ขอขอบคุณน้องมากนะคะ
รู้สึกดีมากค่ะที่ได้เรียนที่นี่ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นที่ที่น่าเรียนที่สุดแล้วค่ะ
อยู่คณะอะไรบ้างครับ
อยู่คณะมนุษยศาสตร์ค่ะ
การ์ตูนค่ะ คณะมนุษยศาสตร์ค่ะ
S S U U S S O O O โซฮิวโซ
และนี่นะครับคือความน่ารักของน้องๆปี หกแปด ทุกคนนะครับ หลังจากที่น้องๆมารายงานตัวกันแล้วนะครับ ก็หมายความว่าทุกคนคือนักศึกษาใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามโดยสมบูรณ์ครับ
เปิดเทอมใหม่พร้อมเจอสิ่งใหม่ๆในชีวิต แล้วพบการเปิดเทอมครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม แล้วเจอกันครับ
Let me see you try.